สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
เชอะ ข้าคิดว่าลูกสาวเสนาบดีจะสวยงดงามไร้ที่ติ แต่นางกลับธรรมดาธรรมดา พวกเจ้าพูดอะไรกันฮะ แม่นางทัวซินเอ๋อบุตรสาวคนโตเสนาบดีมาถึงแล้ว โอ้ว้าว อู้ดูหน้าแต่ละคนที่ตกตะลึงในความงามของนางสิ มีข่าวลือเกี่ยวกับเจ้า กับองค์รัชทายาทด้วยล่ะ ดังนั้นข้าคิดว่าเจ้าคงต้องเป็นพี่สาวของข้าตลอดกาลและแต่งงานกับเขา จากนั้นข้าก็จะได้แต่งงานกับองค์ชายได้ เอ้ย เจ้าเนี่ยนะ เอ๊ะ ปิ่นของเจ้า มันสวยมากใช่ไหมล่ะ แม่ของข้าปักมาให้ก่อนข้าออกมา เอ๊ะ เจ้าก็มีเหมือนกันเลยนี่ ดีมากๆ พวกเขาจะได้รู้ว่าพวกเราเป็นพี่น้องกัน เจ้านี่ช่างไม่เหมือนใคร ไม่มีใครอยากแต่งตัวหรือใช้เครื่องประดับเหมือนคนอื่นหรอก แต่เจ้ากลับมีความสุข ฮองเฮาเสด็จ ท่านหวง ท่านคิดไหมว่าทุกอย่างมันช่างราบรื่นเหลือเกิน เอ๋ ยันในสวนสัตว์ถูกทำลาย และอาจทำให้สัตว์ทั้งหมดถูกฆ่า พวกเราแทบจะหมดหวังในการหาคนทำยันเพื่อช่วยพวกมัน และพวกเรากลับพบพวกเขาอย่างง่ายดายและรวดเร็วใช้เวลาแค่ห้าวัน บางทีพวกเราอาจจะแค่โชคดีหรือเปล่า ไม่มีทางหรอก ข้าไม่คิดว่าพวกเราจะโชคดีแบบนี้ แต่สวนสัตว์ถูกปิด เจ้าก็จะสิ้นเนื้อประดาตัวและเป็นหนี้ใช่ไหม องค์รัชทายาทคือคนแรกที่วางแผนเล่นงานฉัน ก็อยากให้สวนสัตว์และร้านอื่นๆของฉันถูกปิด เพื่อบังคับให้ฉันถอนหมั้น ถ้าฉันเป็นเขาฉันคงอยากจะเห็นการปิดของสวนสัตว์และไม่มีทางช่วยหาคนทำยันแน่นอน หรือว่าเขามีแผนการอื่น ให้คนไปติดตามซูซินเอ๋อถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับนางรีบบอกข้า ขอรับฝ่าบาท อากาศเริ่มอบอุ่นแล้ว ดอกไม้เริ่มผลิดอกให้เห็นถึงความสวยงาม เวลาเนี้ยจึงเป็นเวลาที่ดีได้ไปเยือนโถงนางฟ้าบุปผา ซึ่งอยู่หน้าวังขององค์รัชทายาทและสวนหลวงทางฝั่งตะวันตก ดังนั้นข้าจึงเชิญพวกเจ้ามางานเลี้ยง แม่นางทั้งหลายโปรดทำตัวตามสบาย ข้าพระทัยอองเฮา อันนี้อร่อยมากเลย เหล้าบุปผาเนี่ยกลิ่นไม่แรง แต่ทำไมเจ้าเมาได้ง่ายๆเลยนะ สาวน้อย เจ้าดื่มมากไปละ ข้ารู้น่า พวกเราอายุต่างกันไม่มาก ทำไมเจ้าชอบบ่นจัง เกี่ยวกับแม่ข้าเลยอะ เอิมข้า บางทีอาจจะเป็นสัญชาตญาณความเป็นแม่ละมั้ง ตอนนี้ลูกฉันจะเป็นยังไงบ้างนะ ช่วงนี้เขาสบายดีไหมนะ ซูซินเอ๋อจากตระกูลซูอยู่ไหน ไปค่ะ อองเฮา มานี่หน่อย มาพบข้าหน่อยสิ ตอนฮองเฮาทุกคนนี้ยังคงพระเยาว์พระองค์ถูกฮ่องเต้ละเลยเพราะฐานะครอบครัวของเธอ แต่เพราะกลอุบายขององค์รัชทายาทนั้นจึงช่วยพระองค์ถึงได้ถึงขึ้นเป็นฮองเฮาได้ ดังนั้นพระองค์ต้องทำตามทุกอย่างที่รัชทายาทนั่นบอกให้ทำแน่ๆมีคำกล่าวว่าเจ้านั้นงดงามยิ่งนัก ตอนนี้ก็เชื่อแล้วล่ะ ถ้าข้าจำไม่ผิดอีกไม่กี่เดือนเจ้าต้องแต่งงานกับองค์ชายหกใช่หรือเปล่าหลังการทดสอบพระแห่งจิตวิญญาณแล้ว รัชทายาทนั่นต้องอยากได้ตัวฉันแน่ แล้วไม่ต้องเดาเลย ปัวชิงอ่างต้องไม่เห็นด้วยแน่ เพคะฝ่าบาทดังนั้นที่วันนี้ฮองเฮาคนนี้เรียกฉันมาก็เพื่อฮองเฮาเพคะ เหล้าใบสนที่พระองค์ต้องการเพคะทำให้รัชทายาทนั้นสมหวังองค์ชายหกนั้นเป็นน้องชายของฮ่องเต้ ดังนั้นข้าควรเรียกเจ้าว่าน้องสะใภ้ฝ่าบาททรงตรัสเกินไปแล้วไม่หรอก ในเมื่อเจ้าป่วยมานานหลายปี พวกเราไม่เคยได้พบกันอย่างเป็นทางการมาก่อน ยังไงเสียพวกเราก็จะเป็นทองแผ่นเดียวกันแล้ว พวกเราต้องไปมาหาสู่กันบ่อยๆ ดูเหมือนเหล้านี้จะไม่มีอะไรผิดปกติ เอ๊ะ ขอพระทัยฝ่าบาท ทูลองใจมีกาจากกงว่าทุกอย่างเรียบร้อยพะยะค่ะ ดีมาก ฝ่าบาท ในสวนเนี่ยล้วนเป็นสัตว์วิญญาณหายาก ในป่าไม่มีความจำเป็นต้องฆ่าพวกมันเลย พวกมันก็เป็นแค่ฝูงอสูร ตั้งแต่อดีตจัดการจะทำการใหญ่ย่อมต้องมีการสูญเสีย อีกอย่างข้าเพียงบอกให้ท่านทำการแก้ไขยันเพียงเล็กน้อย พวกสัตว์วิญญาณพวกนั้นคงไม่เป็นไร ถ้ายันถูกซ่อม แต่ว่า พอเถอะเป้าหมายของพวกเราคือการหยุดยั้งหงใจหกที่ท่านต้องทำก็แค่ทำตามแผน องค์ชายรัชทายาทช่างร้ายกาจดังงูพิษ ข้าควรออกห่างเขาให้ไวที่สุดทันทีที่กำจัดพิษให้เขาได้